เรานะคะคือหนึ่งในร้อยของ Exclusive Group นะคะ ที่ได้รับ Disney Plus Hotstar Media Kit มานั่นเอง เป็นหนังเป็นของ หรือว่าเขาจะให้ชุดเรามาภาพแรกของ Disney อ่ะคือเจ้าหญิง หรือว่าชุดไอรอนแมนอะไรเงี้ยเวอร์ปะ สวัสดีค่ะไอนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox กันค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ที่แบบเป็นเทรนด์ฮอตฮิตนั่นก็คือ Disney Plus เขาได้เข้าไทยแล้วใช่ปะแล้วเรานะคะคือหนึ่งในร้อยของ Exclusive Group นะคะ ที่ได้รับ Disney Plus Hotstar Media Kit มานั่นเอง เดี๋ยวเราจะให้ดูโอ๊ยตื่นเต้นมากเธอมันคือแบบว่า คือเขาเป็นสตรีมมิ่งที่แบบครบครันอะคือถ้าสาวก Disney Marvel ซี ดี เอช ใด ๆ คือเขารวมมาหมดแล้วเอางี้ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่รู้เลยว่าในนี้มีอะไร ใช้คำว่า <laughs> เพิ่งได้เมื่อกี้นะคะ หนังเป็นของหรืออะไร limited ใดๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย เอาดีคือกล่องใหญ่มากขอวัดน้ำหนัก เออเดินดูของแล้ว <laughs> แน่นกล่องอยู่เพราะมันไม่ได้มีแบบคุกคอกอะไรเงี้ยหรือว่าเขาจะให้ชุดเรามาแบบว่า Disney เราก็จะนึกถึงภาพแรกของ Disney อ่ะคือเจ้าหญิง แต่ว่าถ้าสมมติมันมีมาวงมาเวลที่แบบมาผสมด้วยคือแบบหน้ากากหรือว่าชุดไอรอนแมนอะไรเงี้ยเวอร์ปะ <laughs> เวอร์ปะแต่มันเป็น limited เลยนะเธอแบบว่ามันต้องมีปะนิดนึง ตื่นเต้นปะสร้างสาวหนึ่งสองสาม อุ๊ยมันเป็นอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ยคืออุ๊ยมาครบเลยนี่เดี๋ยวให้ดู อุ้ยแต่มันกล่องหนามากแปลว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแค่ตัวกล่องหรือเปล่า กล่องใหญ่มาก แล้วแบบลายกล่องคือเป็นหนังของ Disney กับการ์ตูน Disney ทั้งหมด แล้วก็แบบเขาบอกว่าโลดแล่นสู่จินตนาการไม่รู้จบ เริ่ม stream สามสิบ มิถุนาวันนี้นะคะ ดิฉันได้วันแรก สามสิบ มิถุนาเนี่ยไอรอนแมนด้วย love อุ้ยของไทยเข้ามาริโอ <laughs> พี่มาร์กปะก็คือมาครบเลยอันนี้อะไรเกาหลีปะ นี่ไงเออ เปิดแล้วนะ อุ้ยเห็นแวบแวบอุ้ยอุ้ยมันมีอันนั้นมันมีอันนั้นหนูเห็นไอรอนแมนอ่ะชอบมากแต่ก่อนเขาบอกว่า สวัสดีแฟนๆ Disney ที่รัก Disney Plus Hotstar มาถึงประเทศไทยแล้ว เออ เตรียมเปิดประสบการณ์ใหม่เพื่อความเพลิดเพลินกับเรื่องราวสุดประทับใจจากแบรนด์ระดับไอคอนของเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Disney เรื่องโปรด ภาพยนตร์และซีรีส์ยอดนิยมจาก Marvel Disney Plus Original รวมถึงภาพยนตร์และซีรีส์จากเอเชียและไทยนะคะ เพราะที่นี่มีครบทุกสิ่งที่คุณชื่นชอบ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว นี่ไงอันนี้ที่เราบอกว่าเหมือนของไอรอนแมนปะที่เป็นมืออะ ตอนแรกหนูนึกว่าธานอสแต่แบบเอ้าไม่ใช่ นี่เขาเขียนว่าไอรอนแมนเวอร์ชัน เหมือนมันเอาไว้ใส่ถ่าน ใช่แปลว่ามันต้องแบบเรืองแสงใดๆได้แน่นอนทาดา ใส่ถ่านยังไงมันต้องไขควงเหรอ อันนี้เดี๋ยวเราไปใส่ถ่านแล้วเราจะเอามาให้ดูอีกรอบ อันนี้เดี๋ยวจะส่งให้ทีมงานแบบใส่ถ่านให้ดิฉันหน่อย ไปต่อที่ชิ้นต่อไปแล้วกัน อุ้ยอันนี้เป็นเจ้าหญิงเบล นี่ดูดูดูอันนี้ดู ตอนตอนที่ใครมาแสดงนะสวยมากเลยอะที่แสดงเป็นหนังอะ เออเอมม่าวสันนี่ดูเป็นภาคหนังแบบสวยมาก โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูซิว่าเจ้าหญิงทำอะไรได้บ้างนะคะ อุ้ยกล่องคิวมาก ใครเป็นสาวกก็คือต้อง love คุณเบล อุ้ย ห่อมาด้วยผ้า อุ้ยมีถ่านด้วยอ่ะ อย่าบอกนะว่าใส่ถ่านอีก <laughs> อุ้ยมัน เอียงอะ หรอ หรือ อุ้ยหนูเหรอ ต้องหนูเหรอปะได้ปะ แต่มันก็เล็กไปนิดนึงอะเนาะ คือมาเป็นแบบนี้นะคะ โอเคชิ้นต่อไปนะคะ เป็นมิกกี้เมาส์นะ น่ารักอ่ะ ดูดิ มีความอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอ่ะเนี่ยให้ดูข้างหลังสังเกตจากลายอ่ะก็จะมีความแบบลายไทยวัดอะไรอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้ก็คือแบบว่าตั้งโชว์เก๋ๆไว้ในห้องแบบว่าเออดิสนีย์เด้ออะไรอย่างนี้ อันนี้น่ารักนะ แล้วเขาไหว้ด้วยอ่ะก็คือ Go Thailand จริงๆอ่ะอยู่ข้างกันก่อนถึงจะดูแบบไม่ได้มาด้วยกันแต่ก็มาด้วยกัน ต่อมาอุ๊ยอันนี้มันไม่ใช่ของอ่ะ มันดูเป็นสมุดเหรอ อันนี้เป็นของมาเวลนะคะโลกิ นี่เราแกะออกมาละ หืมกินหนัง อุ้ยแต่เขาทำแบบปกหนังอะไรเงี้ย สวยมากเลยให้ดูก่อนแบบ สวยอ่ะ ดู high ดูมีระดับ สมุดจดที่เหมาะกับแบบสาวกมาเวลหรือเราจะจดหนังจดอะไรแล้วแต่นะจ๊ะ แต่นี้คือเหมือนเขาชูตัวโลกิขึ้นมานะคะ เอางี้เดี๋ยวเรามาเรียงทั้งหมดให้ดู แล้วก็จะสรุปว่าน้องเหมาะกับเอาไว้ทำอะไร โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ทางทีมงานเราได้ใส่ถ่านใดๆให้หมดแล้ว มาดูคนแรกนะคะก็คือมือของไอรอนแมนนั่นเองไอรอนแมนนะจ๊ะ เราใส่ถ่านเรียบร้อยก็คือเขามีไฟนะจ๊ะ อันนี้คือเปิดอยู่นี่ปิดตึ๊บเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็คือ เป็นมือปกติ ความจริงใจเราอยากให้มันแบบ นิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันสร้างมาเพื่อเหมือนแบบตั้งโชว์ในตู้อะไรเงี้ย เปิดไฟเก๋ๆได้อยู่ก็แบบเป็นของสะสมนะจ๊ะ โอเคมาดูชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมิกกี้ Go Thailand นะคะ เขาก็จะโชว์เป็นแบบว่าเอกลักษณ์ของไทยอะไรอย่างเงี้ย แบบยืนไหว้รูปลายกล่องก็จะมีความแบบลายไทยวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าหญิงเบลนะคะ นี่มงกุฎก็ถอดได้ถ่ายรูปแกล้งๆ แล้วก็วางนิ่งๆในตู้โชว์อะไรเงี้ย รวมแบบดิสนีย์แบบของสะสมดูเป็นคนแบบอุ้ยคิดว่าอะไรเงี้ย อ่ะต่อมาก็อันนี้ก็จะเป็นโลกิเป็นสมุดนะคะ โลโก้ฟอนต์สัญลักษณ์ของซีรีส์โลกินะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยแต่ส่วนตัวก็จะชอบมันนี้มันก็จะมีความแบบเปิดปิดไฟได้ใช่ปะแต่แนะนำว่าถ้าสมมติที่มืดๆหน่อยมันอาจจะเก๋กว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าสตูเราจัดไฟเยอะไงมันอาจจะแบบแสง drop นิดนึง แต่ถ้าอยู่ในตู้โชว์ก็แบบเออ เอาว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะชอบนี้ love ไอรอนแมนนะคะ ก็เห็นมาแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ ก็สุดท้ายนะ อย่าลืมสมัครแพ็กเกจของ Disney Plus Hotstar นะคะ ก็จะแบบไม่พลาดใดๆเขารวมทุกอย่างแบบ Marvel Disney หนังการ์ตูนคือสาวกอะต้องมีนะจ๊ะ เพราะดิฉันสมัครแล้วนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างก็ต้องไปรอดูกันเองนะคะ ส่วนเรื่องแพ็กเกจราคาต่างๆ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เพราะรายละเอียดก็คือเยอะมาก ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้อยากให้เปิดกล่องหรือว่าให้รีวิวทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ CHNY นะคะ ทุกช่องทางเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในแคปชั่นนั่นเองนะจ๊ะ กดด้วยล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ใช้คำว่า <laughs> เพิ่งได้เมื่อกี้นะคะ ฮัลโหล ใส่ฐานยังไงวะ บิดตัวได้ <laughs> ชื่อ อุ๊ย หนูเหรอ ต้องหนูเหรอปะ ก็คือหัวขยับได้เงี้ยเงี้ยแบบ แบบ
ติดตามคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์และเทรนด์ beauty ใหม่ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีหวง เราไม่มีกั๊ก ปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย